Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรัก ว่าชาวราศีกันย์ การงานการเงินความรักรวมถึงเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ เราจะมาเริ่มเปิดในส่วนของอดีตก่อนนะ อดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ อาจารย์จะขอเปิดไพ่ในอดีตของชาวราศีกันย์ก่อนเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ในอดีตของชาวราศีกันย์ได้ไพ่สี่ดาบนะ ต่อมาได้ไพ่ Justice เจ็ดถ้วย The Moon และก็สองดาบนะคะ เอ่อ ไพ่ในอดีตนั้นนะคะของชาวราศีกันย์นะ ไพ่ใบแรกคือได้ไพ่สี่ดาบนะคะ สำหรับไพ่สี่ดาบนะคะ มันหมายความว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นมีชาวราศีกันย์ไม่น้อยนะคะ มี ตกงานนะคะ หรือเจ้านายนี้เลิกจ้างกระทันหันบริษัทเลิกจ้างอาจจะเป็นอย่างกระทันหันนะคะ จะตกงานมาก่อนเนาะในอดีตที่ผ่านมานะจากที่ดูในไพ่นะคะ และก็ไพ่ใบนี้นะ ถ้าเป็นความรักนะคะ เป็นประมาณว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ พยายามที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ บล็อกไม่ว่าจะทาง เฟซบุ๊ก Instagram Twitter นะคะ บล็อกทุกช่องทางเลยนะคะ ที่สามารถติดต่อสื่อสาร กันได้เนาะ และในที่นี้อาจจะไม่บล็อก ทางโซเชียลก็ได้ อาจจะเป็นการบล็อกใจกันก็ได้นะ บล็อกใจในที่นี้หมายความว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นบล็อกเพราะว่าไม่อยากจะคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ มันมีเรื่องระหองระแหงทำให้คุณสองคนแบบอยากจะห่างกันสักพักอะไรประมาณนี้นะ กลับมาอยู่กับตัวเองโฟกัสกับตัวเองอะไรประมาณนี้ จึงมีการบล็อกใจกันเกิดขึ้นนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะ มีชาวราศีกันไม่น้อยนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีตุลมาก่อน หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีตุลในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นในช่วงในอดีตนะรู้สึกว่าชาวราศีกันนั้นจะเป็นคนที่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายให้กับความรักพอสมควรนะคะถ้ามีคนรัก คุณก็พยายามที่จะดูแลเอาใจใส่นะคะ คนรักของคุณนะคะแล้วคุณไม่ชอบที่จะไปเอาเปรียบคนรักคุณด้วยนะแล้วก็ไม่ชอบให้คนรัก ของคุณนั้นมาเอาเปรียบคุณเช่นเดียวกันนะ นะคะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะไพ่ถ้วยนะคะเป็นไพ่ของธาตุน้ำด้วยนะมีชาวราศีกันไม่น้อยนะคะที่ คบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำแล้วก็มีชาวราศีธาตุลมด้วยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะ ไพ่เจ็ดถ้วยนี้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันเองนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ช่างฝันนะคะช่างเพ้อฝันช่างจินตนาการนะ ถ้าเป็นการที่ รักใครชอบใครหรืออะไรก็ตามนะคะคุณก็อารมณ์ประมาณว่าเพ้อฝันรำพันถึงเขา อะไรประมาณนี้ฝันเช้าฝันเย็นนะ เพ้อรำพันนะคะจินตนาการไปก่อนว่าตัวเองนั้นเป็นแฟนกับอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะถ้าชาวราศีกันนะคะตกอยู่ในห้วงแห่งความรักอารมณ์ก็จะเป็นประมาณว่าจินตนาการสูงนะคะ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Moon สำหรับไพ่ The Moon เองนั้นนะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันในอดีตนั้นคุณ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ เป็นคนที่มีความลับหรือปกปิดอะไรสักอย่างหนึ่งไว้นะคะ ไม่ได้บอกความจริงนะ และก็พยายามที่จะปกปิดความลับนั้นไว้กับตัวเองแล้วก็ไม่อยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าความลับไม่มีในโลกนะ นะคำนี้นี่จริงจริงๆนะไม่วันใดวันหนึ่งนะเมื่อน้ำลดตอก็ต้องผุดเนาะ ก็ต้องมีอะไรโผล่ขึ้นมาบ้างนะ แล้วไพ่ใบนี้นะขอให้คุณดูดีๆว่าคุณนะเป็นคนในความลับของใครหรือเปล่า นะมันเป็นไปได้ว่าคุณนั้นจะไปเป็นคนในความลับของอีกคนหนึ่งนะคะ โดยที่เขาไม่เปิดเผยสถานะ นะคะ ของคุณหรือเขาไม่มีสถานะให้กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะชาวราศีกันอันนี้คือตัวไพ่ในอดีตเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สองดาบนะคะ สำหรับไพ่สองดาบเองนะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาว ราศีกันนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่รู้สึกแบบไม่สามารถเลือกใครได้ในช่วงระยะเวลานี้นะ เนื่องจากว่า คนหนึ่งก็รักอีกคนหนึ่งก็ใช่นะคะ มันลำบากใจนะที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งนะ แต่ถ้าจะถามแต่ถ้าจะให้ถามว่า คุณจะเลือกใครเขาเลือกไม่ได้สักคนนะเขาจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนเลยนะนี่ ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวหน่อยเนาะ อืม ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของ ไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกันนะคะ ไพ่ปัจจุบันนะคะใบแรกให้กับชาวราศีกันนะ คือ คุณยังคงรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยในความรักครั้งนี้นะ นะคะ ไพ่ แปดไม้ Knight of Swords มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะเดินหันหลังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็ไพ่ King of Cup ในช่วงปัจจุบันนะคะชาวราศีกันนะมันมีเรื่องให้คุณแบบ ให้ตื่นเต้นนะมันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะ นะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกก่อนก็แล้วกัน อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนี้คุณรู้สึกไม่มีความปลอดภัยแล้วก็รู้สึกไม่มีความมั่นคงในความรักในช่วงนี้ใช่ไหม นะคะจากที่ดูในไพ่นะ แต่คุณพยายามที่จะรักษาตำแหน่งหรือพยายามที่จะอยู่ตรงนี้นะคะไม่ยอมไปไหนถึงแม้ว่ามัน จะ ความรักมันจะยากลำบากก็ตามนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีการสั่นคลอนนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สั่นคลอนในที่นี้หมายความว่าเขานะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยนะแล้วชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนี้คิดมากนะ ในเรื่องของความรักนะคะกลัวว่าเขานี่จะมีคนอื่นเข้ามาแทนที่คุณนะคุณจึงรู้สึก ไม่ปลอดภัยในตัวเองนะในช่วงนี้นะคะอืม แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามคุณก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการเลิกกันนะคะไม่มีไพ่แบบเลิกลากันนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ไม้ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาว ราศีกันในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่แปดไม้ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาว ราศีกันเองในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะ จะมีคนเดินทางมาพบกับชาวราศีกันอย่างกระทันหันนะโดยไม่ทันตั้งตัวอาจจะมาเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะมาถึงแล้วค่อยบอกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะเดินทางมาทางอากาศนะทางอากาศก็มีอะไรบ้างล่ะเครื่องบินนะ นะบางคนอาจจะมาไกลหน่อยนะ บางคนก็อาจจะมาจากภายในประเทศอะไรประมาณนี้นะคะแต่เขาเดินทางมาทาง อากาศนะคะ ชาวราศีกันก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะ ถ้าคุณจะ ทำงานทำงานอยู่ดีๆบางทีคุณจะอาจจะได้ไปทำงานอีกแผนกหนึ่งนะคะโดยกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างนี้นะคะอาอาจจะมีงานใหม่ๆให้คุณมาทำอะไรอย่างนี้นะคะโดยที่งานชิ้นนั้นคุณไม่เคยทำมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะมันจะมีเรื่องทำให้ชาวราศีกันตื่นเต้นนะคะในเรื่องของสายงานในช่วงนี้นะคะ และก็สำหรับชาวราศีกันที่มีธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะคะคุณก็พยายามที่จะขยับขยายธุรกิจเนาะแต่ก็ขอให้ดูดีๆในช่วงเศรษฐกิจที่ มีโควิดระบาดอย่างนี้นะคะก็ขอให้ดูดีๆนะการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะอันนี้คือคำเตือนของอาจารย์เนาะ ต่อมานะคะ คือไพ่ Knight of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะมันแสดงให้เห็นว่าจะมีใครนะมาตกหลุมรักชาวราศีกันนะ เเหมือนเขา love the first sight นะคะเหมือนเป็นรัก รักแรกพบ ของเขาเลยนะ เขาจะเข้ามาจู่โจมชาวราศีกันนะเข้ามาตรงๆเลยนะ เขาเข้ามาบอกว่าชอบคุณนะแอบรักคุณหลงรักคุณอะไรแบบนี้ คนคนนี้จะเข้ามาแบบตรงๆนะไม่ได้แบบ แอบรักอยู่ห่างๆมองเธออยู่ห่างๆแอบ เอ่อ เป็นห่วงห่างๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเขาจะเข้ามาตรงๆเขาจะแสดงตัวอย่างชัดเจนนะสำหรับคนคนนี้นะอืม แล้วเขาพยายามที่จะเอาชนะใจชาวราศีกันด้วยนะนะคะอืม และก็สำหรับชาวราศีกันบางคนนะคะที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันกับคนที่เคยคุยกันนะอาจจะเป็นสถานะแค่คุยคุยกันเฉยๆนะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีการติดต่อชาวราศีกันเข้ามาอย่างกระทันหันนะด้วยความที่เขาคิดถึงบางทีคุณอาจจะเฉยๆกับเขาหรือว่าอะไรเงี้ยนะเขาต้องการการแอคทีฟจากคุณนะเขาต้องการการแบบ การตอบรับจากคุณบ้างในบางทีเนาะเขามีความร้อนใจนะเขาจะมีการติดต่อ มาหาคุณอย่างกระทันหันนะคะด้วยความคิดถึงนะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นไพ่ไพ่ไพ่ถ้วยใบนี้นะคะคือมันแสดงถึงว่าความรู้สึกในใจลึกๆของชาวราศีกันนะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีกันนะก็จะรู้สึกว่า เดินหันหลังให้กับความรักนะถึงแม้ว่าตัวเองจะรักเขามากแค่ไหนก็ตามคุณก็พยายามที่จะเดินหันหลัง แล้วก็กลับมาโฟกัสตัวเองนะกลับมารักตัวเองให้มากที่สุดนะในเมื่อว่าคนคนนั้นไม่เคยเห็นคุณค่าในความรักของคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจึงพยายามที่จะกลับมารักตัวเองให้ได้มากที่สุดนะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะที่รู้สึกแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Nine of Cups สำหรับไพ่ Nine of Cups เองนะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาว ราศีกันนะในช่วงนี้ถ้าใคร มีเจ้านายที่เป็นผู้ชายนะ เขาจะเป็นลักษณะของคนที่จริงจังหน้าตาของเขาจะอาจจะไม่ค่อยยิ้มเคร่งขรึมนะดูเข้มงวดไปบ้างนะเขาเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากนะ คุณควรที่จะทำงานให้แบบจริงจังนะคะไม่หละหลวมนะเขาชอบคนที่จริงจังในการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ในใจลึกๆแล้วเจ้านายคนนี้เขาเป็นคนที่เข้าใจลูกน้องนะ เขาเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของลูกน้องนะคะ เขาก็แค่บุคลิกของเขาแค่เงียบขรึมแล้วก็ไม่ค่อยยิ้มก็เท่านั้นเองแล้วก็เป็นคนตรงๆนะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจลูกน้องนะคะอืม โอเคเราจะมาดูในส่วนของไพ่ในอนาคตนะคะให้กับชาวราศีกันนะ ไพ่ในอนาคตนะคะใบแรกของชาวราศีกัน เจ็ดเหรียญนะคะ คุณก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักอยู่เหมือนเดิมนะ นะคะยังคงรักษาสถานะยังคงรักษาตำแหน่งของตัวเองอยู่นะคะนี่ตัวไพ่บอกอย่างนั้นนะ ต่อมาสองถ้วยนะ The High Priestess และก็สองไม้นะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะของชาวราศีกันนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ สำหรับไพ่เจ็ดเหรียญเองนี้นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันเองนั้นเป็นคนที่พิจารณา เป็นคนที่ประเมินสถานการณ์ได้เก่งมาก ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณก็จะพิจารณาเป็นคนๆไปนะคะ ว่าคนไหนจะมีความจริงใจกับคุณมากกว่านะคะ คุณชอบเป็นคนที่ชอบใช้เวลาในการพิสูจน์คนนะคะ ว่าคนไหนจะสามารถที่จะชนะใจคุณได้ คนไหนมีความพยายามที่จะเข้าหาคุณด้วยความจริงใจนะ อันนี้ก็ถือเป็นไพ่พิจารณาหรือว่าไพ่ประเมินสถานการณ์ที่ดีมากๆนะคะ และก็ถ้าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็รู้สึกว่าชาวราศีกันนั้นนะ จะลงทุนหรือว่าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะ คิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกนะคะ กว่าเงินสักบาทจะออกจากกระเป๋าชาวราศีกันนั้นนะคะ ก็คิดแล้วคิดอีกว่าควรที่จะคุ้มค่ากับสิ่งที่จะซื้อหรือไม่นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ด้วยภาวะมีโรคระบาดด้วยนะ ก็ ดีนะคะ ในการที่จะใช้เงินนะคะ มีความประหยัดอดออมดี นี่คือ ถือเป็นไพ่ที่ดีของชาวราศีกันในช่วงอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ก็อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วนะคะ คือคุณก็ยังรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยนะ ยังรู้สึกแบบความรักครั้งนี้ เอ่อ เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาเริ่มสั่นคลอนนะ เหมือนเขาเริ่มเปลี่ยนไปนะ คุณจึงรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ บางทีชาวราศีกันนะคิดมากนะ คิดมากในเรื่องความรัก คิดแล้วคิดอีก บางทีก็อาจทำให้คุณอาจจะนอนไม่หลับในบางบางครั้งนะ และก็ชาว รู้สึกว่าชาวราศีกันนะคะ ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ก็ยังคงรักษาสถานะของคุณ รักษาตำแหน่งของคุณเอาไว้อยู่นะ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะยากลำบาก ถึงแม้ว่าคุณจะคิดมาก ความรักครั้งนี้ทำให้ชาวราศีกันนั้นคิดมากนะ จากที่ดูในตัวไพ่นะคะ แล้ว รู้สึกได้ว่าชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะ อาจารย์แนะนำเลยก็แล้วกันนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะ ก็เหมือนว่า คุณคิดไปเองนะคะว่าเขาจะมีคนอื่นแล้วเขาจะเอาคนอื่นมาแทนที่ตัวเองนะคุณคิดแบบนี้จริงๆนะชาวราศีกันนะคะ อืมแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบมีความกังวล นะคิดมากนะ ก็อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะในช่วงนี้นะ เพราะว่าความรักของคุณทั้งสองคนนั้นมันก็ไม่ได้ขึ้นไพ่แบบเลิกลากันนะมันก็แค่มีเรื่องแบบ ระหองระแหงกันเฉยๆแต่มันก็ไปได้อยู่นะคะแต่มันไปได้อย่าง เอ่อช้าๆนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วย สำหรับไพ่สองถ้วยเองนะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกันนะคะเป็น คนที่เขาเรียกว่าอะไร เอ่อปรารถนาที่จะมีรักแท้นะคะปรารถนาที่จะมีคนในพรหมลิขิตนะคะ เอ่อชาวราศีกันรอคนคนนี้มานานนะคะ มีเกณฑ์ว่าชาวราศีกันจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะสำหรับคนที่อาจจะโสดมาได้สักพักหนึ่งหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อที่จะรอคนที่เข้าใจคุณจริงๆนะไพ่ใบนี้นะคะไพ่สองถ้วยได้มาบอกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่จะเข้าใจชาวราศีกันนะคะเขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้นะคะไพ่มันสามารถมีผลได้ถึงสามเดือนด้วยกันนะคะกุมภามีนาเมษานะคุณจะได้เจอคนคนนี้แน่นอน เอ่อคุณสองคนนะมีนิสัยหลายๆอย่างที่เหมือนเหมือนกันนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะนี่คือสัญญาณของรักแท้นะคะ แล้วก็สัญญาณของพรหมลิขิตด้วยนะ นะคะ ต่อมานะคะ The High Priestess สำหรับไพ่ The High Priestess มันเหมือนราชินีแห่งเงามืดนั่นเองเนาะ เอ่อที่บอกว่าเป็นราชินีแห่งเงามืดก็คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนด้วยนะ มีชาวราศีกันไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมีนหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมีนอยู่ในขณะนี้นะคะ มันเหมือนว่าชาวราศีกัน ไปเป็นเงามืดของใครหรือเปล่านะคะขอให้คุณดูดีๆว่าคุณเป็นตัวจริงของใครหรือเปล่าเนาะ หรือคุณไปเป็นแค่เงามืดของอีกคนนึงนะคะเขาอาจจะมีคนอีกคนนึงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านะคะมันเป็นแบบนั้นนะคะหรือไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามที่จะเขาเรียกว่าเป็นเงามืดของอีกคนหนึ่ง นะคะ รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีคนรักอยู่แล้วนะแต่ก็อยากจะมีอีกคนหนึ่งอยู่ในชีวิตแต่ก็ต้อง เอ่อหลบซ่อนอีกคนหนึ่งไว้นะคะมันเหมือนเป็นรักซ้อนบ้างงั้นเถอะนะคะอืมนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองไม้นะคะ ก็อย่างที่บอกจริงๆนะคะในอนาคตนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันดูดีๆว่าคุณเป็นโลกอีกใบของ เขาหรือเปล่านะเขามีโลกสองใบนะนะคะ คนที่จะเข้ามาหาชาวราศีกันนั้นนะคะขอให้คุณดูดีๆนะ ว่าคุณนั้นเป็นตัวจริงของเขาหรือเปล่าหรือคุณเป็นแค่โลกอีกใบของเขานะคะเขาอาจจะมีโลกอีกใบหนึ่งนะคะที่เป็นโลกของความจริงคุณอาจจะเป็นโลกอีกเงามืดของเขาอีกโลกใบหนึ่งก็ได้เนาะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าในอนาคตนั้นชาวราศีกัน ก็จะ มีการทำธุรกิจนะคะมองไปถึงอนาคตที่ไกลมากนะคะอาจจะมีการทำธุรกิจสื่อสารเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันเป็นลูกโลกที่เขาถืออยู่นั่นเองเนาะนั่นหมายความว่า ธุรกิจของคุณจะไปได้ไกลแต่ธุรกิจของคุณมีทั้งฝั่ง ทางไทยแล้วก็ฝั่งทางต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ในอนาคตนี้ให้กับชาวราศีกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สิบเหรียญนะคะเป็นไพ่เศรษฐี เดอะมูน และก็ไพ่ห้าดาบนะคะ สำหรับไพ่เศรษฐีนี้นะคะหรือว่าไพ่สิบเหรียญนะคะหมายความว่าชาวราศีกันจะมีความโชคดี ในเรื่องของการเงินนะคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองนะคะถึงแม้ว่าในเรื่องของความรักของคุณอาจจะ มันมีเรื่องกระท่อนกระแท่นมีเรื่องระหองระแหงกันบ้างอะไรประมาณนี้แต่ในเรื่องของการเงินชาวราศีกันนั้นโชคดีนะคะ แล้วรู้สึกว่าชาวราศีกันจะมีเกณฑ์ว่าจะได้รับมรดกนะอาจจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วชาวราศีกันนะคะถ้าได้เจอหรือได้รักอยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุขหรือความรักสุขงอมแล้วในตอนนี้นะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจะมาคุยกันนะคะ ว่าในเรื่องของการสู่ขอนะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะ ต่อมาเป็นไพ่เดอะมูนเป็นไพ่แห่งความปกปิดความลับนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีความลับต่อกันจริงๆนะนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าความลับไม่มีในโลกก็แล้วกันนะ หรือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามปกปิดไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าอาจจะมีคนอีกคนหนึ่งนะอยู่ในความลับนะ เขาเป็นคนที่ลึกลับนะในช่วงนี้นะคะถ้าชาวราศีกันคบกับใครอยู่ในช่วงนี้เขาเป็นคนลึกลับเขาเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยนะ ก็ขอให้ดูดีๆว่าเรานั้นเป็นตัวจริงของเขาหรือเปล่านะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าดาบสำหรับไพ่ห้าดาบเองนะ บอกได้เลยว่า บางทีชาวราศีกันกับคู่รักของคุณนะบางทีอาจจะมีเรื่อง ประชดประชันกันไปบ้างนะบางทีอาจจะเอาชนะกันนะในบางเรื่องนะ เอ่อมันเป็นการแบบเอาชนะกันเอาชนะกันไปเอาชนะกันมานะบางทีก็โกรธแล้วไม่ค่อยคุยกันนะอันนี้ก็ขอแนะนำเลยว่าเวลาโกรธหรือมีปัญหากันขอให้หันหน้ามาคุยกันอย่าประชดประชันกันนะคะความรักอาจจะ ไม่แฮปปี้ได้นะคะแต่ ชาวราศีกันในช่วงนี้มันไม่ได้ขึ้นแบบไพ่เลิกลาอะไรกันนะคะไม่มีไพ่เลิกลากันนะก็ขอให้สบายใจได้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ สำหรับวันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ